ทุกคนวันนี้จะมาทำสลามกันนะคะ มีอะไร
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวกลับก้อนหลังให้ มีกาวก็มีกากเพชรแล้วก็มีแป้งก็
มีอะไรอ่ะ
สีผสมอาหาร ก็
สบู่
สบู่แล้วก็น้ำยาทำสลามนะคะ
ดีค่ะ
ทำสลามกันเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสลามกันนะคะ อันดับแรกเราต้องใส่
ไม่เคยเกาให้พี่ก่อน
เอาให้พี่ก่อนเหรอ
ให้พี่ก่อน
ให้พี่ก่อน
และมีอันนี้ที่บีบอนูด้วยใช่ไหมที่บีบเสีย
ใช
ลาปู
่
อันดับแรกใส่
ใส่กาว
กาวก่อน
ใส่กาวก่อนนะคะ
เอาของหนูก่อนค่ะ ของหนูแก้วนี้นะ ของพี่แก้วนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่
กาวนี้เราจะใช้กาวเป็นกาวลาเทกนะ
กาวลาเทค มีกาวใส่ก็ดีเนาะ
กาวลาเทก
กาวฝุ่นก็ได้กาวฝุ่นมันดี
กาวฝุ่นคืออะไรอีก
น้องเคยทำไหม
<laughs> ไม่เคยต้อง
น้องไม่เคยทำเหรอคะ
แต่เคยเล่นที่แบบมีอันนี้อยู่แล้ว
เอาการ์ตูนเอาช้อนออกก่อนค่ะ
เธอ
โอ้เยอะมาก
เยอะเกินแม่พอหนูไม่เอาเยอะ
พอแล้ว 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 แป๊บนึงค่ะ
เสียของพี่
เทไป กะไปไม่รู้จะถูกผิดนะคะ
เยอะ
ลองดูกัน
ใส่น้ำค่ะ
แล้วแต่เดี๋ยวค่อยใส่น้ำเหรอ
เดี๋ยวเราจะ
คน
จะ
แม่
คุณสู้
ใส่กาวเสร็จก็ใส่น้ำเลย
โอ้
ใช่ไหมแม่
แล้วตอนที่พี่พัดมาทำน้องได้ถ่ายคลิปไหม
ไม่ถ่ายขี้เกียจถ่ายอ่ะทำไมของ
<laughs>
แล้วไม่ต้อง
ไม่ของพี่ไม่ต้องเยอะงั้น
โอเค
ทำไมของหนูมันเยอะอ่ะ
อ้าว
แล้วก็
ทำไมของหนูเยอะอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
แก้วมันไม่เหมือนกันค่ะ มันทรงตรงกับทรงกว้างนะคะ ต่อมาเราก็
ใส่น้ำ
ใส่น้ำนะคะ
ใส่น้ำเย็นด้วย
ใส่น้ำนะ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวเท กาวแล้วก็
ค่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนมาเริ่มกันเลย
จะโดนของพี่ละ พี่ละ
แล้วก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
สักนิดนึงนะคะ แค่ฝาน้ำนี้ก็พอ
โอเค ของเราก็
ทำสลามเป็นได้ไง
แล้วก็ใส่น้ำอย่างละ1ฝานะคะ
ของหนูขอคนก่อน
ว้าว
เอาคนเลยค่ะ
เอาคนเลย
เอาคนเลย
เดี๋ยวคนกันเลยนะคะ
โอ้ยของหนูเริ่มเป็นแล้วอะ
นี่
ต่อมาเราก็ใส่
ของหนู ยังคนจะไม่เสิร์ฟเลย
สบู่ เราใช้สบู่เป็นสบู่ลัก เพราะว่ามันจะออกกลิ่นหอมนิดนึงค่ะ
อ้าวสบู่รัก สบู่รัก
โอเค
สบู่รักรักเธอไม่รักใจ
โอ้หมด
คำคมอะไรอีกนะ
<laughs>
แปลคำคมมาจากไหนคะ
พอหลังจากนั้น เอาคนกันก่อน
ยังคน
คนให้มันจากเหนียวเหนียวออกเหนียวนิดนึงนะคะ
หนู ขอเลือกสีแดงนะคะ ของพี่เขาเลือกสีเขียว
ต่อมาใส่เป็นแป้ง
อุ้ย
สีค่อยใส่ทีหลังเหรอ
แป้งนี้เอาเป็นแป้งอะไรก็ได้นะ ระวัง
อุ้ยมันเริ่มไม่ติดแล้วอ่ะ
ว้าว
อุ้ย
ฮะ
ดูเนื้อดี
ไหนอ่ะ
เหมือนไอ้นู้นเลย
ของฉัน อะไรอ่ะ
เหมือนจิปดี
ฉันไม่ดีอะไรของเธอ
คนค่ะเอาเด็กๆคนค่ะ
มา
ต่อมาเลือกสีตัวหยอดสีไปไหนแล้วคะอย่าเช็ดกับ
หยอดสีอยู่นี่
เสื้อค่ะ
เดี๋ยวมันติด
เอาสีอะไรคะ
น้องดูสิ
สีเขียวค่ะ
ของหนูสีแดงค่ะ
สีแดงค่ะ
ชอบสีแดงใช่ไหม
ใช่ฉันชอบสีทุกสีจ้า
แต่เรียกมันสีแดง
อ้าวสีแดงหยอดสักนิดนึงนะ จ้านี่มาดูกันหยอดสีกันนะคะ
ของหนู
ปล่อยก่อน
ว้าว
การ์ตูน
เนี่ย มันต้องปาก
อ่ะคนเลยค่ะ
<laughs> แดงเหมือนเลือดเลย
ใช่
แล้วก็สีให้เขาดูค่ะลูก
แดงเจือด แดงเจือด
แดงจัดเลยอ่ะ
แดงโคตรจัดเลย
แล้วก็ของน้องเอา
สีเขียวค่ะ
สีเขียวค่ะ ชอบสีเขียว
ฉันชอบสีทุกสี
ชอบทุกสีเลย
ใช่ฉันชอบสีเรนโบว์นะ
แต่ชอบสีชมพูมากกว่าเพื่อน
ฮะ
เอาเลยค่ะ
ทำไมนี่มันเหมือนสีชมพูมากเลยแดงอ่ะ
จริงเหรอ
จริงดูสิเธอ
อุ้ย
แดงกลายเป็นสีชมพู
เหมือนป่าเลยเนี่ย
ไหนอะ
นี่ นี่นะ
เอาสีให้ สีให้ดูหน่อยสีให้กล้องดูค่ะ
จ๋า
การ์ตูนจะหก
เหมือนในนี้เลย
อะไรอะ
น้ำลายสับปะรด
ของเธอเลือกสีเขียวเองเหรอ
อันนี้มันเป็นสีเขียวอ่อนๆนะพอผสมกับอันนี้
ใช่ใส่กาวกักเพชรไปค่ะ
ใส่กาวกากเพชรค่ะ
ว้าว เป็นไง
มันยังไม่เริ่มเป็นเลยอะตอนนี้
หนืดแล้วค่ะ อันนี้มันไม่เชิงว่ากาวกากเพชรหรอกค่ะคล้ายๆว่า
ยัง กาว
เขาเรียกอะไรอ๋อกาวผสม glitter ถูกแล้วแหละแต่มันเป็นกาว glitter
ว้าว สวยมาก
ใช้สีทอง
จริงๆมีหลายสีใช่ไหม
การ์ตูนเป็นคนเลือกเองเหรอคะ
ใช่ค่ะอ่ะระวังค่ะช้อนเข้าปากค่ะเอามา
คนเลยใช่ไหม
คนได้เลยค่ะ
คุณเธอ
อ่ะ
อ้าว
โอเคคนกันเลยค่ะ
ห้องหนูเริ่มบอกแล้ว
เริ่มออกแล้วยังคะ
ว้าวของหนูไข่ก่อนเลยหนูเริ่ม
อ่าเริ่มออกแล้วยัง
ของหนูยังไม่เริ่มเป็นเลย
ต่อมาขาดไม่ได้เลยเป็นน้ำยาสลามจ้า
สวยมาก
ว้าวสวยมาก
สีสวยอ่ะ
ขอดูหน่อย
เริ่มดีขึ้นแล้วยัง
ของหนูเริ่มดี
มาเด็ก
ยังไม่เริ่มดีเลย
อ้าว ขาด จะหาฝาอะไรปิดล่ะ
อะไรคะ ชิปปิง
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝาก็ได้
ไม่
เปิดปั๊บหลุดปั๊บเลย
หยอดลงได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วจะเอาอะไร ดีค่ะ
ก็เอาที่บีบ
อีกนิดนึงค่ะช้อนนิดนึงค่ะ อันดับต่อไปเราใส่น้ำยาเลยนะคะใส่น้ำยานี้ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่า ใส่สักนิดนึงเดี๋ยวมันจะเริ่มถ้าใส่เยอะมันก็จะเหนียวหนืดเลยค่ะจะแก้ไขยากมาก
เป็น เหนียวจน
ต้องทำใหม่
โอเคเอาช้อนมาค่ะขอช้อนค่ะ
แค่เท่านี้ก็พอ ช้อนค่ะ ช้อนเธอ ของฉันใช้ไม่ได้
เออ อ่า ลองดูสิคะ
ของหนูเริ่มเป็นแล้ว
นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ของหนูเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไปเลย
นี่ เริ่มแล้ว
ของฉันก็เริ่มแล้วนะคะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
ฮะ ไหน
เริ่มติดตัวแล้วเนี่ย
เนี่ยของฉันก็เริ่มติดตัวแล้วนี่
ว้าว
อืม
ว้าว
ยืดมาก
ไปยืดมาก
ไหน
นี่
สีชมพูแล้ว
นี่ของใครมีสีอะไรกันบ้างคะ
ของหนูมีสีชมพูค่ะ
อืม ของพี่มีสีอะไรคะ
ได้สีเขียว ได้สีเขียวเข้มได้เป็นสีเขียวอ่อนแล้ว
อืม
ตลกอ่ะ
พี่มีสีอะไรเอาลองทำกันดูสิเอาพี่มีสีอะไรคะ เอา
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ของพี่ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
พี่ดูน้องสิ
ว้าวยืดมาก
มา เอาน้องทำหน้ากล้องสิคะ
นิว
อ่าหนืดหนืดให้พี่ดูสิอ่ะ
ว้า
อ่ะหนืดหนืดให้เพื่อนเพื่อนดูในกล้องด้วยค่ะ
แล้วว่า
ว้า
ของพี่นะคะสีอะไรสีเขียว
ว สี
เขียวเขียวค่ะ
อ่
อ่อนมาก
เขียวมันในป่าเลย
า ของน้องกระแดงเหมือนสตรอเบอรี่เลยเหรอคะ
เต็มสตอ
อันนี้สตรอเบอรี่สดนะคะ
อ่อนๆนะ
นี่ พีชค่ะพีชลูกพีช
อ๋อพีสี
อืม
สีบัวน่ะนี่ลูกเลือกลูกพีชดีกว่า
อืม
เหมือนแอปเปิ้ลเขียวเลย
ไหนอะ
เออ
กินด้วยอะ
อ่ะลองดูซิว่าติดมือกันไหมคะ
ไม่กล้าจิ้มเลย
คิดว่า
เอาติดมือก็ใส่แป้งใช่ไหมแม่
ติดไหมอ่ะ
ใช่ค่ะคิดว่าจะติดมือกันไหมคะ
น่าไม่ติด
เธอ
การ์ตูนคิดว่ายังไงฮะ
ติดค่ะ ตอนทำกับพี่บาสกับพี่จีน่าโคตรติดมือเลยค่ะ
จริงเหรอ
แล้วก็พี่เขาฟาง
พี่ว่างด้วยเหรอ
พี่อันดาติดไหม
ไม่รู้
เอาออกมาเลยค่ะเอาออกมาเลยเอาติดนิดนึงก่อนเอานิดนึงก่อนว่าติดไหม
มัน
ติดไหม
ของหนูเดียว
ติดของหนูยังติดเหรอคะ
ของหนูติดนิดเดียว
ของพี่ก็ยังติด
ของหนูใส่แป้งเพิ่ม
ของคุณพี่ก็ยังติดนะคะ
จ้า
นี่ชาเขียว
ห้ามไปลูบปากนะลูก
นี่มันติดหรือยัง
เอาน้ำมัน
ไม่รู้ล่ะ
ของการ์ตูน
เริ่มได้แล้วอ่ะ
ได้ไหม
ได้
ติดไหมคิดว่าจะติดไหม
<laughs>
จะติด
เหมือนเรากำลังเล่น มันเริ่มออกจากช้อนแล้วนะ
เหมือนเรากำลังทำขนมอยู่เลยอะ
ตอน ใช่เหมือนเราทำขนมอะไรอ่ะขนมคุกอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ลองดูสิ เอาเดี๋ยวนะ
คนหลายทีแล้วนะคะ
อุ้ยแม่อย่า
อ้าวตอนนี้เรามาดูกันเริ่มแข็งตัวกันแล้วนะคะ
ของหนูแข่งกับเพื่อนเลยอ่ะ
แข็งตัวแล้วใช่ไหมอ่ะเอาของพี่อ่ะ
ของพี่ก็เริ่ม
อ่าของพี่ก็แข็งแล้วนะมันไม่เอาแบบเอาออกมาจากมือค่ะ เอา
ได้แล้ว
เอาออกมาจากมือเลย
ออกมาถ้ามันไม่ติดมือได้แล้วค่ะ
ของหนู
เออเห็นไหมเอาไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
ได้ แม่ติด
นี่มันเริ่มติดแล้ว
คราวนี้ก็เอาออกมาเล่นกันค่ะไหนดูสิเออเริ่มเป็นสลามของน้องสีอะไร
สีชมพูพิงค์
สีชมพูแล้วของน้องสีอะไร
สีเขียวค่ะกินสิ
โอเค อ้าว ไม่ติดมือแล้
แต่ของหนูไม่ยืดแต่ของหนูไม่ยืดอ่ะ
ว
เต็มตัวเลย
ไม่ติดมือแล้ว ว้าว ยืดหยุ่นได้ไหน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 ลองยืดดูกันดูสิ
ของหนูยืดแข็ง
ลองดูสิ
ของหนูยืดมันแข็ง
ลองยืดดูสิ โอ้ นู่นของพี่ ของหนู อู้ ของน้องยืดได้เยอะเลย ว้าว
ของหนูมันยืดแข็ง
ของพี่สีเขียว
เอาของพี่ได้ไหม
หนูลองจับ
แข็งเหมือนกัน
น่ารัก
โอเค ลองยืดดูสิ เอาลองยืดอีกรอบค่ะ ยืดเบาๆ ยืดช้าๆ ช้าๆค่ะ ช้าๆ โอ้โห โอ้
ป่าเมซอนหรือเปล่าเนี่ย
โอ
ไม่รู้อ่ะของเธอบ่ายอเมซอนเหรอ
้ ไหนดูสิ เอ้า ยาวมาก
แบบนี้เลย
ยาวมากเลยนะคะ
แบบนี้ไปเลย
เออ
เอา
โอเค ว้าว ไม่หนืดแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ของหนูมันยาวเกิน
เริ่มแข็งแล้ว
เออโอเค อ่ะ ทุกคนฝากหน่อย ฝากหน่อยการ์ตูน
ฝากอะไร
ฝากช่อง
ฝากจ้อง ไปร้านที่ปาหนู
เอากดอะไร
กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เก่งนะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอเค บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย